เขาคือแม่ของผม และคุณมีสิทธิ์อะไรมาว่าแม่ของผมแบบนี้ฮะ
แม่คุณบอมเหรอคะ
ใช่
จริงเหรอเนี่ยแล้วทำไม
ขอตังค์กินข้าวหน่อยจ้าขอตังค์กินข้าวหน่อยจ้าป้าหิวข้าวจังเลย โอ๊ยหนูจ้า หนู ป้าขอตังค์กินข้าวหน่อยนะจ๊ะพอดีป้าหิวข้าวน่ะป้าไม่มีตังค์เลย
นี่อีป้าออกไปห่างๆจากตัวฉันเลยนะสกปรกมอมแมมขนาดนี้อีอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ
หนูจ๊ะป้าหิวข้าวมากจริงๆเลยนะจ๊ะป้าขอตังค์หน่อยได้ไหมจ๊ะ
อยากได้ตังค์มากใช่ไหมฮะ
ใช่จ้ะหนู
หิวมากเหรอ
หิว
ก็ลองกราบตีนฉันดูสิเดี๋ยวฉันจะให้เศษตังค์ป้า
หนูพูดจริงๆใช่ไหมจ๊ะ
ทำสิ
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวค่ะอย่ากราบนะคะ นี่คุณเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ยจะให้ป้ามากราบอะฮะมันจะไม่เกินไปหน่อยเหรอ
แกมายุ่งอะไรด้วยฮะมันไม่ใช่เรื่องของแกสักหน่อย ก็ ยายป้าเนี่ยเขาอยากได้ตังค์มากหิวมากฉันก็เลยลองให้ป้าคนนี้กราบเท้าฉันดูว่ามันจะกล้าไหมก็แค่นั้นเอง
ป้าคะ ป้ายังไม่ได้ทานข้าวมาใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะหนู
งั้นเดี๋ยว ป้าเอาเงินหนูไปอะค่ะป้าไปทานข้าวนะคะ ซื้อข้าวทานให้อิ่ม
ป้าขอบใจหนูมากเลยนะจ๊ะหนูน่ะช่างมีน้ำใจกับป้าจริงๆ
โถ โถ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 จะน่าสงสารหรือว่าน่าสมเพชดีกันแน่วะเนี่ย เฮ้ยไปดีกว่าเสียเวลาทำการทำงานของฉันหมดเลย
ก็ไปสิคะไม่ได้มีใครมัดมือมัดตีนมัดเท้าคุณไว้นี่
อ้าวนี่อีบ้าหีอีแม่บ้านกระจอกเลย
คนอะไรบ้าอำนาจชะมัดเลย ป้าคะ ป้าไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปใส่ใจนะคะปล่อยเขาไปเถอะค่ะคนแบบนี้อะ ยังไงอะป้าก็เอาเงินอะไปซื้อข้าวทานให้อิ่มนะคะ
หนู ป้าขอบใจหนูมากเลยนะจ๊ะ ที่เห็นใจคนแก่ๆอย่างป้า
ไม่เป็นไรหรอกค่ะป้า ยังไงอะเดี๋ยวหนูเข้าไปทำงานก่อนนะคะ
จ้ะ
อ้าวลุง
พี่บอมจ้าทำอะไรอยู่จ้า
ผมก็นั่งเคลียร์งานอยู่นะสิลุง พอดีฝ่ายบัญชีมีปัญหา ผมก็เลยต้องรีบเคลียร์ด่วนเลยเนี่ย
พี่คงจะเหนื่อยมากเลยนะเนี่ยแต่ถ้ามีอะไรให้ลุงช่วยได้ก็บอกลุงได้เลยนะจ๊ะ
แล้วนี่คุณไปไหนมาทำไมมาช้าจังเลย
โอ้พี่บอมลุงก็มัวเสียเวลาอยู่กับไอ้พวกขอทานนะสิพี่เนี่ยมันมาขอเงินอยู่นั่นแหละไม่รู้ว่าเป็นพวกวิสาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้แหมพี่บอมคะเนื้อตัวมันสกปรกมอมแมมน่าดูเลยนะหยียิ่งพูดมานะขนหนูอ่ะยิ่งลุกอ่ะ
เอาเถอะลุง มันก็ผ่านมาแล้ว อะไรที่ ลุงรู้สึกไม่ดีลุงก็อย่าเก็บเอามาคิดมากเลยนะ
ลุงก็ว่าอย่างนั้นแหละพี่บอม พี่บอมจ๊ะเราไปหาอะไรอร่อยอร่อยทานกันดีไหมจ๊ะ
ลุงก็รู้ว่าพี่ยังไม่ว่างเลยเนี่ยพี่ต้องรีบเคลียร์งานอีกตั้งเยอะเลยไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่
โอ้โหเนี่ย เดี๋ยวนี้พี่บอมเห็นงานสำคัญกว่าลุงนะเนี่ย
มันไม่ใช่อย่างนั้นลุงเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่โอนเงินให้ลุงไปซื้อกระเป๋าดีกว่านะ
ก็ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวลุงไปก่อนนะคะเพราะว่านัดเพื่อนเอาไว้ด้วยแหละ และอีกอย่างหนึ่งกระเป๋าก็เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยเดี๋ยวจะไปซื้อไม่ทัน
จ้ะจ้ะโอเคลุงไปเถอะเดี๋ยวพี่ ขอเคลียร์งานให้จบก่อนนะ
จ้ะขอบคุณนะคะ น่ารักที่สุดเลย
ขอตังค์กินข้าวหน่อยจ้า หิวข้าว เอ้าหนูทำไมถึงทำแบบนี้นะจ๊ะ
ก็ช่วยไม่ได้นี่ก็แกอยากมานั่งเกะกะตรงนี้ทำไมอ่ะ
หนู ฉันนั่งขอทานอยู่ตรงนี้น่ะมันเดือดร้อนอะไรหนูเลยจ๊ะ
เนื้อตัวก็สกปรกมอมแมมหยี เดือดร้อนอย่างนั้นเหรอ นี่ไงฉันกำลังเดือดร้อนอยู่นี่ไงแกมานั่งเกะกะขอทานอยู่หน้าบริษัทของฉันเนี่ยไปเลยนะไปขอทานที่อื่นเลยนะ
อ่ะหนู นี่บริษัทของหนูเหรอจ๊ะ เอองั้นป้าขอโทษด้วยนะจ๊ะ
บริษัทแฟนฉันอะมันก็เหมือนบริษัทของฉันนั่นแหละป้านี่ แกน่ะรีบไปเลยนะไปขอที่อื่นเลยไปถ้าฉันลงมาแล้วยังเห็นแกอยู่ตรงนี้นะฉันจะเรียกยามมาลากคอแกออกไปรู้ไหม รู้ไหมเนี่ย
รู้จ้ะ
อีสกปรกก็สกปรก เสนียดจริงๆเลยอ่ะอีขยะแขยง
เอาป้า ป้าจะไปไหนอะคะ
ผู้หญิงใจร้ายคนนั้นน่ะให้ป้ามานั่งขอทานอยู่ที่นี่แล้วนะจ๊ะ
อุ้ยป้า ป้าจะร้องไห้ทำไมอะคะ งั้นเดี๋ยวป้าไปกับหนูนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปกินข้าวที่หลังบริษัท
มันจะดีเหรอจ้าหนู ป้ากลัวว่าเขาจะกลับมาทำร้ายป้าอีกนะจ๊ะ
ป้าไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวหนูเนี่ยจะคอยปกป้องป้าเอง
จ้ะ แต่ว่าป้าขอบใจหนูมากด้วยนะ ที่หนูมีน้ำใจกับคนแก่ๆอย่างป้า
ค่ะ ป้าค่ะ ไปกับหนูนะคะ มา ไม่ต้องร้องค่ะป้า มาค่ะป้า มาตรงนี้ค่ะ นี่ เดี๋ยวป้านั่งลงตรงนี้นะ นั่งเลยค่ะ ป้าคะ นี่ข้าวค่ะ ป้าทานข้าวหนูได้เลยนะคะ
หนูมันจะดีเหรอจ๊ะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะป้า กินไปเถอะค่ะ หนูว่าทานอิ่มแล้ว คือหนูซื้อมาเผื่อค่ะ
ป้าขอบใจหนูมากเลยนะจ๊ะ
เออ ป้าคะ ป้ามาลองเป็นแม่บ้านกับหนูดูไหมคะ เดี๋ยวหนูบอกท่านประธานให้ ดีไหม
หนู ป้าว่านะ บริษัทออกใหญ่โตขนาดนี้นะถ้าป้ามาทำงานที่เนี่ยนะมันจะเหมาะกับป้าเหรอ
โอ้ย เอานะคะป้า หนูว่าลองดูมันก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรนะคะ งั้นเดี๋ยวป้าเนี่ยนั่งทานข้าวอยู่ตรงนี้นะคะ รอหนูอยู่ตรงนี้ ห้ามไปไหนนะคะป้า ถ้าป้าเดินไปอ่ะ เดี๋ยวหนูกับป้าจะโดนท่านประธานดุเอาได้นะคะ
อ้าวแม่ นี่แม่ไปไหนมาเนี่ยทำไมแม่แต่งตัวแบบเนี้ย เออแม่ เดี๋ยวผมจะแนะนำแฟนของผมให้แม่รู้จักนะครับ
ไหนล่ะลูกแม่ขอดูสิว่าสวยหรือเปล่า
ได้สิครับแม่ มาพอดีเลยครับ รุ้ง นั่งก่อนครับ
จ้ะ นี่มันอีป้าขอทานนี่คะมานั่งตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย อีน่าขยะแขยงอ่ะคุณคะคุณต้องไล่มันออกไปเลยนะคะ
นี่คุณคำก็ขอทานสองคำก็ขอทาน ขอทานเนี่ยมันไปขี้บนหัวคุณหรือไงคะฮะ
คุณลุง ขอทานที่คุณว่าอยู่เนี่ย เขาคือแม่ของผม และคุณมีสิทธิ์อะไรมาว่าแม่ของผมแบบนี้ฮะ
แม่คุณบอมเหรอคะ
ใช่
จริงเหรอเนี่ยแล้วทำไม คุณแม่คะ ฉันไม่รู้นะคะฉันขอโทษนะคะ แต่ทำไมต้องมาแต่งตัวแบบนี้ล่ะคะ
ที่แรกฉันน่ะกะว่าจะลองใจพนักงานเพื่อเลื่อนตำแหน่งแต่น่าเสียดายที่ฉันมาเจอท่าแท้ว่าที่ลูกสะใภ้อย่างเธอน่ะ
คุณลุง เชิญคุณออกไปจากบริษัทของผมได้แล้ว ผมไม่อยากมีเมียนิสัยแย่ๆแบบคุณ
แต่คุณบอมคะฉันขอโทษนะคะฉันไม่รู้จริงๆ นะคะคุณบอมคุณแม่ลุงขอโทษค่ะ
เชิญโน่นครับประตู เชิญออกไปได้แล้ว
โอ๊ย ไปก็ได้
ดีนะที่ยังไม่โอนเงินค่ากระเป๋าให้
เออบอมลูกโทรเรียกแม่บ้านให้แม่หน่อยสิ
แม่มีอะไรเหรอครับ
เอาเถอะนะลูก
ได้ครับเดี๋ยวผมจะโทรเรียกให้แล้วกันครับ
อืม
ขออนุญาตนะคะ ท่านประธานเรียกไอซ์มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ เชิญนั่งก่อนครับคุณไอซ์
ขออนุญาตนะคะ
มา
ป้าขอทานคะป้ามาทำอะไรในนี้อะคะหนูบอกให้ป้านั่งรอหนูอยู่ข้างนอกไงคะ ป้ารีบออกไปเลยนะคะเดี๋ยวคุณบอมเขาจะว่าเอาอะค่ะ คุณบอมคะหนูต้องขอโทษจริงๆนะคะที่ให้ป้าเข้ามานั่งตรงนี้อะค่ะคุณบอมอย่าว่าป้าเลยนะคะเป็นความผิดของไอเองค่ะ
คุณไอซ์ครับ ขอทานที่คุณพูดถึงอ่ะเขาคือแม่ของผมเองครับ
อะไรนะคะ แม่ของท่านประธานเหรอคะอุ้ยคุณป้าคะขอโทษจริงๆนะคะ ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะหนูไอ้ ใช่จ้ะ ป้าเนี่ยเป็นแม่ของลูกบอมเองบอมลูกถ้าลูกอยากจะมีเมียดีๆสักคนน่ะไม่ลองเปิดใจให้หนูไอ้หน่อยเหรอลูก
แม่ครับ ผมว่าไอ้เขาคงไม่ชอบผมหรอก
เออห
คะ
นูทำงานที่เนี่ยจ้ะ เอ๊ะ
ใช่ค่ะ
ทำไมหนูดูหน้าตาเศร้าๆแบบนี้จ๊ะ
เออ คือ หนูเป็นแม่บ้านที่บริษัทเนี้ยค่ะป้าแต่ว่าหนูอ่ะแอบชอบท่านประธานนะคะแต่ว่าหนูก็รู้นะคะว่าหนูกับท่านประธานยังไงก็คบกันไม่ได้หรอกค่ะหนูว่าเป็นแค่แม่บ้าน
โทหนู ยังไงอ่ะป้าจะเอาใจช่วยนะ คนดีๆแบบหนูน่ะทำอะไรก็ดีไปหมดแหละ สักวันหนึ่งเดี๋ยวโชคชะตาฟ้าก็จะเข้าข้างเรานะ สู้ๆนะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ยังไงหนูขอตัวไปทำงานก่อนนะคะเดี๋ยวทำงานสายอะค่ะ
ไปเถอะจ้ะหนู
ไอ้ นี่คุณชอบผมเหรอครับ แล้ว คุณชอบผมมานานแค่ไหนแล้วล่ะ
คือไอชอบคุณบอมมาตั้งนานแล้วอะค่ะ แต่ว่าไอไม่กล้าคบกับคุณบอมหรอกนะคะไอก็เป็นแค่แม่บ้านนะคะ
หนูไอซ์ถ้าหนูไอซ์คิดว่าการที่เป็นแม่บ้านและไม่คู่ควรกับประธานบอมน่ะ อย่างนั้นหนูไอซ์ก็มาเปลี่ยนเป็น เลขาลูกบอมของป้าได้ไหมจ๊ะ <laughs> นะลูกนะ
ผม ครับแม่ผมเห็นด้วยเลยครับแม่ ไอ้ คุณพร้อมไหมครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสไออะค่ะแต่ว่าหนูก็ยังไม่เคยเป็นเลขาค่ะ ก็คงต้องฝึกกันอีกนานนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะค่อยๆเรียนรู้ไปเดี๋ยวก็เก่งเองจ้ะหนูไอซ์ เอาลูกทำไมเพิ่งมาล่ะคนอื่นน่ะเขาเข้าออฟฟิศกันหมดแล้วนะ
แม่ หนูบอกแม่กี่ทีแล้วว่าเวลาอยู่ข้างนอกอ่ะอย่าเรียกหนูว่าลูกได้ไหม เวลาคนเดินผ่านไปผ่านมาหนูอายเขานะแม่
เนี่ยแล้วเองทำไมเพิ่งตื่นมาป่านนี้ล่ะฮะ
นี่แม่ยังจะมีหน้ามาถามอีกเหรอแล้วทำไมไม่ปลุกหนูล่ะ
ก็แม่น่ะปลุกเองแล้วเองน่ะไม่ตื่นเองนาฬิกาปลุกแม่ก็ตั้งไว้ให้เองไม่ได้ยินหรือไงฮะ
โอ๊ย เอาเถอะแม่เอาเถอะฉันจะรีบไปทำงานโอ๊ย
เดี๋ยวลุก
อะไรอีกล่ะ
อ่ะข้าวลูกแม่เอาข้าวมาให้หนูด้วย
แม่เก็บไว้กินเองเถอะนะ จะให้ฉันกินข้าวกล่องนี่นะอายเขาแย่เลยเอางี้เอาตังมาฉันจะไปซื้อเอง
เดี๋ยว
อ่ะมานี่
เอา
ช้าไม่ต้องนับหรอกแม่
แล้วเองเอาไปหมดเนี่ยแล้วแม่จะกินอะไร
อุ้ยแม่แม่จะไปใช้อะไรนักหนาเป็นแม่บ้านน่ะไม่ได้ใช้อะไรหรอกโอ้ยฉันจะรีบไปทำงานแล้ว ทีหลังนะแม่ เจอฉันอยู่ข้างนอกอย่าเรียกว่าลูกเป็นอันเด็ดขาดเลยฉันอายเขารู้ไหมเนี่ย โอ๊ย
หิวข้าวแล้วเนี่ย
โอ้ยวันนี้มีแต่เรื่องปวดหัวว่ะโดนท่านประธานด่าโอ้ยโปรเจกต์ก็ยังไม่เสร็จเลยโดนไปสองเด้งเลยนะเว้ยเนี่ย
นี่แกจะไปซีเรียสทำไมแกก็จ้างพวกเด็กฝึกงานดิจ้างแค่ไม่กี่บาทมันก็ทำให้แล้วปะ
ใช่ อีกอย่างบ้านแกก็ออกจะรวย จะกลัวทำไมวะ
อืม เนาะ
ฉันกลัวทำงานไม่เสร็จทำงานไม่เรียบร้อยนะสิถ้าโดนใบเตือนอีกรอบนึงจะทำยังไงเนี่ย
โอ้ยคิดมากน่ะ
เฮ้ยป้า ป้าเป็นอะไรไหมครับ
ป้า
ป้า ป้าครับ
ป้าป้าป้าลุกขึ้นก่อนค่ะ ป้า เดินดีๆค่ะเดินดีๆ
ป้าเป็นอะไรไหมครับ
อะไรเราจ้ะ
โอ้ยสงสัยอากาศจะร้อนป้าทานข้าวหรือยังคะ
ยังเลยจ้ะ
งั้นดีเลยค่ะป้าไปทานข้าวกับพวกหนูก็ได้ค่ะป้าจะได้มีแรงทำงาน
นี่ฉันว่าพวกแก เลิกยุ่งกับป้าเถอะป้าแกก็บอกอยู่แล้วว่าไม่เป็นอะไรอ่ะ
ลุง แกก็เห็นว่าป้าไม่สบายอยู่นี่ไง
เออ
และอีกอย่างอ่ะ แกก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหน ป้าแกก็ทำงานอยู่ในบริษัทนี่แหละ
ป้าไม่เป็นไรแล้วจ้ะ ป้าดีขึ้นแล้ว ป้าขอขอบใจพวกเองทั้งสองคนมากเลยนะ ขนาดคนอื่นแท้ๆยังเป็นห่วงป้าเลย ยังไงป้าก็ขออวยพรให้พวกเองสองคนน่ะเจริญเจริญนะลูก
ครับ
เดี๋ยวป้าจะไปทำงานก่อนนะ
ไหวใช่ไหมคะป้า
จ้ะจ้ะจ้ะ
เดี๋ยวหนูเก็บของให้นะคะ
ผ้าป้ามาผ้าป้า
ไหวนะคะป้า
จ้ะไหวจ้ะ
ค่อยๆเดินนะครับ
จ้ะใจนะจ๊ะ
สงสารป้าเขาเหมือนกันนะ เนี่ยแกชอบแอบมามองพวกเราอยู่บ่อย
เออ อีกอย่างป้าแกเคยบอกนะไว้แก ว่าป้าแกมีลูกทำงานอยู่ที่บริษัทเนี้ย
ๆเอ้าเหรอ ป้าแกมีลูกทำงานอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ
ฉันว่าพวกเราเลิกคุยเรื่องป้ากันดีกว่าเนาะฉันหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ยไปกินข้าวกันเถอะไป มา เร็วๆดิ มาได้แล้วโอ๊ย
ไป
เร็วสิ
เออพี่ก๊อฟไอ้ลุงมันไปไหนของมันวะ
ไม่รู้ดิ เห็นเรื่องงานแล้วมันบ่นว่าปวดหัวแล้ว
สงสัยมันกลับบ้านแล้วปะ
พวกแกสองคนโอ๊ย
<laughs>
โอ๊ย
เฮ้ยลุง ลุง แกเป็นไรเนี่ยลุง
ลุง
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 ลุงแกเป็นอะไรหรือเปล่า
ช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้วยครับ
ช่วยด้วยค่ะใครอยู่ตรงนี้ช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้วยครับ
ใครเป็นไร
ลุงแกเป็นไรเนี่ย
ช่วยด้วยครับลุงไม่สบายครับ
ลุง กระเป๋ากระเป๋า
แกไหวไหม ลุง
ลุงอาปากลูก เป็นไงบ้าง ลุงลุงลุกไหม
ลุง แกเป็นไงบ้าง
ลุง
ป้าครับ ป้ารู้ได้ยังไงครับว่าลุงไม่สบาย
เออแล้วป้ารู้ได้ไงคะว่าในกระเป๋าลุงมียา ป้าคะป้าบอกพวกเรามาเถอะค่ะ
คือป้าน่ะเป็นแม่ของลุงน่ะ ลุงน่ะเขามีโรคประจำตัวอยู่นะลูก อีกอย่าง เขาน่ะอายแม่ที่มีแม่เป็นแม่บ้านน่ะ ลุง เป็นไงบ้างลูกตื่นได้แล้วลูกลุง
ลุง
ลุง
ดีขึ้นไหม
ตื่นลูก
อุ๊ย ออกไปจากตัวฉันนะสกปรก
ลุง
ลุกขึ้นมา
ลุง
ลุง
แกเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างลูก
ถอยไปอย่ามาจับตัวฉันฉันบอกให้ไปไงไปไกลๆเลยตัวก็เหม็น ไปสิอย่ามายุ่งกับฉัน
ลุง
ไป
แม่เป็นห่วงลูกนะ
ลูกเลยไปเลย เลิกยุ่งกับฉันได้แล้วไปสิ
ลุง
นี่ลุง ทำไมแกทำแบบนี้กับแม่ของแกวะ
แม่อะไรแม่ใครใครเป็นแม่ฉัน
นี่ลุง พวกเราสองคนอ่ะรู้หมดแล้วนะว่าป้าแม่บ้านอ่ะเขาเป็นแม่แกแกเลิกโกหกพวกเราได้แล้ว
ใช่ แกรู้ตัวไหมลุงว่าแกทำตัวแย่มากเลย
ก็ฉันอายเนี่ย ถ้าฉัน บอกพวกแกไปว่าฉันอ่ะเป็นลูกของแม่บ้านอ่ะแล้วพวกแกจะคบฉันเหรอ
ทำไมแกคิดแบบนั้นวะลุง ฉันยอมรับนะเว้ย ว่าฉันก็ไม่ได้ดีไปซะทุกเรื่อง แต่ถ้าจะให้ฉันเลือกคบเพื่อนเพราะเรื่องแค่นี้ฉันไม่ทำหรอก แต่ที่ฉันจะเลิกคบกับแก ก็เพราะเรื่องที่แกไม่ยอมรับว่าแม่เป็นแม่ของแกต่างหาก
ใช่ลุง แกรู้ไหมว่าแกโชคดีขนาดไหนที่มีแม่คอยปกป้องแกแบบเนี้ยแกดูอย่างฉันสิหน้าแม่อะฉันยังไม่เคยได้เห็นเลยอ่ะ แกรู้บ้างปะว่าฉันอ่ะก็อยากมีแม่เหมือนคนอื่นเขาบ้างแต่ว่าฉันอ่ะไม่มีโอกาส แกคิดสมัยนะก่อนที่แกจะไม่มีโอกาส
ฉันขอโทษพวกแกสองคนด้วยนะที่ผ่านมาฉันโกหกพวกแกมาตลอดเลยอ่ะขอโทษนะ
ไม่เป็นไรลุง แกไม่ต้องขอโทษพวกฉันสองคนหรอก คนที่แกจะควรขอโทษที่สุดอ่ะ คือแม่ของแกต่างหาก
ใช่แกไปขอโทษแม่แกเถอะ แล้วนี่เป็นไงบ้างเนี่ยดีขึ้นหรือยังฮะ
อืมดีขึ้นแล้ว
ไปสิแกแม่แกรออยู่นั่นไง
อืม แม่ หนูขอโทษนะคะแม่ ที่ทำตัวดีๆกับแม่มาตลอดเลยอ่ะ แม่แต่ตอนเนี้ย ลุงไม่อายใครแล้วนะ ที่ลุงมีแม่เป็นแม่บ้าน ลุงไม่อายใครแล้วแม่ ลุงทำร้ายจิตใจแม่มาตลอดเลยอ่ะ ลุงขอโทษนะแม่แม่ยกโทษให้ลุงนะแม่
ลุง แม่น่ะไม่เคยถือโทษโกรธลุงนะลูกนะ ต่อให้ลูกจะทำตัวไม่ดีกับแม่แบบไหน แม่น่ะก็ยังรักลูกเหมือนเดิม แม่รักหนูนะลูกนะ
ลุงก็รักแม่
ไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มใหม่นะลูกนะ แม่ก็จะเป็นแม่ที่ดีของลูกตลอดไป
เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะแม่นะแม่เลิกร้องได้แล้วดูดิ ขี้มูกไหลเลยนะแม่ รักแม่ที่สุดเลยอะ เลิกร้องได้แล้ว
จ้ะลูก
ไหนดูดิยังร้องอยู่เปล่า ขี้มูกดู น้ำตาด้วย <laughs> เริ่มต้นใหม่นะ